สาเหตุหลักของโรคลำไส้ใหญ่อักเสบปวดท้องและท้องเสียเกิดจากแบคทีเรียที่เป็นอันตรายปล่อยสารพิษออกมาโจมตีเยื่อบุผิวของลำไส้ใหญ่ทำให้เกิดการระคายเคืองและความเสียหาย ผลลัพธ์คือการเพิ่มการเคลื่อนไหวของลำไส้และลดความสามารถในการดูดซึมน้ำและเกลือแร่ส่งผลให้เกิดอาการท้องเสีย กลไกการทำงานของสปอร์โปรไบโอติก SPO Royal ต่อระบบจุลินทรีย์ในลำไส้คือช่วยยับยั้งกำจัดและขับไล่แบคทีเรียที่เป็นอันตรายออกจากระบบทางเดินอาหารอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งสร้างชั้นฟิล์มชีวภาพเพื่อปกป้องเยื่อบุลำไส้ใหญ่จากสามปัจจัยได้แก่สิ่งสกปรกที่ไม่ได้ย่อยสารพิษที่แบคทีเรียปล่อยออกมาและการบุกรุกโดยตรงของแบคทีเรียซึ่งช่วยลดอาการปวดท้องท้องอืดและท้องเสียได้อย่างรวดเร็ว ในหนึ่งกล่อง SPO Royal มี ยี่สิบ หลอดขนาดเล็กและใช้งานง่ายเพียงแค่ใช้ สองถึงสาม หลอดต่อวัน ภายใน สามสิบ นาทีหลังจากใช้อาการปวดท้องท้องอืดแสบร้อนในช่องท้องและทวารหนักจะดีขึ้นอย่างชัดเจนหลังจาก เจ็ด วันอาการท้องเสียจะหายไประบบย่อยอาหารจะมีสุขภาพดีขึ้นหลังจากใช้เป็นเวลาหนึ่งเดือนเยื่อบุลำไส้ใหญ่จะฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ไม่พบการอักเสบของลำไส้อีกต่อไปผู้ป่วยจะมีสุขภาพแข็งแรงรับประทานอาหารได้อร่อยขึ้นและไม่ต้องอดอาหารอย่างทุกข์ทรมานอีกต่อไปผู้คนนับล้านไว้วางใจและใช้ SPO Royal หากคุณมีอาการลำไส้ใหญ่บวมปวดท้องท้องเสียหรือท้องผูกให้ใช้โปรไบโอติกนี้ทันที